เราต้องเห็นปรากฏการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงทางสังคมมาและเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาได้สะท้อนให้เราเห็นเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีสะท้อนให้เขาเอาเห็นว่าบางคนเขาบอกว่าธรรมะไม่จำเป็นสำหรับเขาศาสนาไม่จำเป็นสำหรับเขาและเขาไม่จำเป็นต้องมีศาสนาอันนี้อาตมาคิดว่าต้องขอบคุณเขาด้วยซ้ำไปที่เขาได้สะท้อนเรื่องเหล่านี้ เดิมเนี่ยต้องต้องพูดถึงว่าพุทธศาสนาเนี่ยเอาเฉพาะพุทธศาสนาก่อนนะฮะพุทธศาสนาผ่านมา สองพันห้าร้อย กว่าปีในยุคเริ่มต้นในยุคพุทธกาลหลังพุทธกาลไม่นานเนี่ยเป็นยุคที่ความเจริญรุ่งเรืองทางด้านเทคโนโลยีไม่มากขนาดนี้เมื่อความเจริญรุ่งเรืองทางด้านเทคโนโลยีไม่มากขนาดนี้เนี่ยผู้คนก็แสวงหาความรู้แสวงหาที่พึ่งที่พึ่งหนึ่งที่แสวงหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องต้นไม้เรื่องฟ้าฝนเรื่องพระอาทิตย์เรื่องพระจันทร์ก็ตามนี่คือการแสวงหาที่พึ่งทางใจแต่เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะได้ค้นพบความจริงอันประเสริฐว่าสิ่งที่แสวงหาอยู่เนี่ยมันคือเรื่องความทุกข์และความดับทุกข์ที่คนแสวงหาทั้งหลายแสวงหาโน้นแสวงหานี่คือแสวงหาอะไรแสวงหาความสุขแล้วที่มันไม่ได้มันกลายเป็นอะไรมันเป็นทุกข์มันเป็นการแสวงหาความสุขถ้าไม่ได้ก็ทุกข์มันมีอยู่สองอย่างพุทธองค์จึงอุบัติขึ้นมาเนี่ยท่ามกลางโลกยุคเก่าซึ่งวิถีชีวิตและความนึกคิดของผู้คนวิทยาการเทคโนโลยีมันแตกต่างกันแต่พอมาถึงวันนี้แน่นอนว่าบ้านเมืองมันเจริญขึ้นเทคโนโลยีมันเจริญขึ้นคนรุ่นหลังๆห่างไกลกับวัดห่างไกลกับวัฒนธรรมแล้วห่างไกลกับสิ่งที่เรียกว่าธรรมะคือข้อปฏิบัติสำหรับชีวิตประจำวันที่เอาธรรมะไปใช้เกิดมีมาในโลกแห่งโลกแห่งการแข่งขันการเรียนรู้วิทยาการที่เร็วขึ้นเทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นชีวิตพึ่งพิงเทคโนโลยีมากขึ้นเมื่อตัวชีวิตพึ่งพิงเทคโนโลยีมากขึ้นนี่แหละก็คือศัพท์ทางพระเรียกว่าพึ่งพิงทางวัตถุมากกว่ามิติทางด้านจิตใจก็เลยทำให้นึกว่าบางคนก็ดูถูกดูหมิ่นบางคนก็เย้ยหยันว่าศาสนาเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นในชีวิตแต่จริงๆแล้วชีวิตที่ดำรงอยู่เนี่ยมันมีกายกับจิตในทางพระเรียกว่ารูปกับนามคือขันธ์ห้าไอ้ขันธ์ห้านี่แหละเป็นสิ่งที่เรียกว่าเมื่อมีอุปทานเมื่อยึดมั่นถือมั่นว่ามันเป็นของเรามันเป็นทุกข์เพราะขันธ์ห้ามันเป็นไตรลักษณ์อันนี้มันยังคงอยู่มันยังคงอยู่ไม่เปลี่ยนแปลงเพราะชีวิตกับธรรมะยังเป็นของคู่กันแต่ว่าคนเห็นว่าเทคโนโลยีมันเจริญขึ้น ความรู้มันแสวงหาได้มากขึ้นโลกมันไปมาหาสู่กันมากขึ้นแล้วก็เลยนึกว่าธรรมะไม่เป็นสิ่งที่จำเป็นแต่แท้ที่จริงแล้วอาตมายืนยันว่าธรรมะในทางพระพุทธศาสนาก็ตามหรือหลักคำสอนในศาสนาอื่นๆก็ตามล้วนแต่มีความจำเป็นสำหรับมวลมนุษยชาติไม่งั้นบ้านเมืองจะลำบากกว่านี้ถ้าไม่มีศาสนาเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้คนถ้าไม่มีศาสนาหล่อเลี้ยงจิตใจของผู้คนถ้าไม่มีศาสนิกทางศาสนาเป็นผู้อบรมสั่งสอนผู้คนให้ตั้งอยู่ในคุณงามความดีจะเรียกว่าอะไรก็ตามทีจะเรียกแต่คำศัพท์นี้แตกต่างกันก็ตามทีแต่เนื้อแท้คือการฝึกฝนอบรมคนให้เป็นคนดีถ้าเราไม่ยึดมั่นในคุณงามความดีแล้วไปยึดมั่นในวัตถุเนี่ยอาตมาว่าเรื่องนี้อันตรายและคนที่คิดแบบนี้อันตรายด้วย นี่เป็นสิ่งสำคัญนะเป็นโจทย์สำคัญของคณะสงฆ์เป็นโจทย์สำคัญของพระสงฆ์เลยเพราะว่าคนทุกวันนี้เราจะโทษเขาฝ่ายเดียวไม่ได้เราต้องเห็นปรากฏการณ์ที่มันเปลี่ยนแปลงทางสังคมมาและเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาได้สะท้อนให้เราเห็นเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีสะท้อนให้เขาเอาเห็นว่าบางคนเขาบอกว่าธรรมะไม่จำเป็นสำหรับเขาศาสนาไม่จำเป็นสำหรับเขาและเขาไม่จำเป็นต้องมีศาสนาอันนี้อาตมาคิดว่าต้องขอบคุณเขาด้วยซ้ำไปที่เขาได้สะท้อนเรื่องเหล่านี้อาตมาคิดว่าเรื่องเหล่านี้เนี่ยเป็นโจทย์ใหญ่ของคณะสงฆ์ที่คณะสงฆ์จะต้องคิดอาตมาคิดว่าทำอย่างไรสังคมเนี่ยระหว่างสังคมยุคใหม่กับพระพุทธศาสนาหรือสังคมยุคใหม่กับพระสงฆ์สังคมโลกใหม่กับคำสอนทางพุทธศาสนาจะไปด้วยกันได้อันนี้อาตมาคิดว่าเป็นโจทย์เป็นโจทย์ใหญ่เป็นโจทย์สำคัญต้องเริ่มจากคณะสงฆ์ก่อนจริงอยู่แม้แต่การเสด็จดับขันธปรินิพพานของพุทธเจ้าเนี่ยพระองค์ได้บอกว่าแม้พระอานนท์ทูลถามว่าจะฝากพุทธศาสนาให้ใครเป็นศาสดาให้ใครดูแลต่อไปพระพุทธองค์ก็ยังตรัสว่าท่านไม่ได้ฝากใครธรรมและวินัยที่พระพุทธองค์ได้ บอกได้สอนไว้ได้ตรัสไว้จะเป็นศาสดาของพวกเธอเมื่อพระพุทธองค์ได้เสด็จดับขันธปรินิพพานนี่ชัดว่าเอาหลักธรรมเอาสัจธรรมเอาความจริงเป็นใหญ่เอาเอาธรรมเป็นใหญ่พระพุทธองค์ก็บอกว่าในพุทธบริษัทของพระพุทธองค์เนี่ยมีห้ามีสี่อย่างนะภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาทั้งหมดเนี่ยมีส่วนร่วมในการที่จะรักษาเผยแผ่พระศาสนาและทำลงพระศาสนาไว้ท่านท่านให้น้ำหนักไว้ที่พุทธบริษัทก็คือให้เผยแผ่คำสอนให้ทำลงให้รักษาพระศาสนาไว้จะเห็นตมาเท้าความเรื่องนี้นิดเดียวว่าเมื่อตอนที่ พระพุทธองค์ เมื่อทรงที่เรียกว่าตรัสรู้ใหม่ๆเราถ้าเรียนประวัติทางพุทธศาสนาก็จะเห็นว่ามีมารเนี่ยมารัตนาให้พระองค์ได้เสด็จดับขันธปรินิพพานเสีย พุทธองค์ได้ตรัสไว้เรื่องนี้อาจจะถือเป็นพุทธปณิธานของพุทธองค์ส่วนพระองค์ได้พระพุทธองค์บอกว่ามารถ้าตราบใดที่ยังเรายังไม่บรรลุสิ่งเหล่านี้เราจะยังไม่เสด็จดับขันธปรินิพพานคือหนึ่งสาวกของพระองค์นั้นได้เรียนรู้หลักธรรมทางพุทธศาสนาทั้งปริยัติปฏิบัติและนำไปสู่ปฏิเวธปริยัติปฏิบัติและนำไปสู่ผลของการปฏิบัติคือปฏิเวธ สองสาวกของพระองค์เนี่ยได้นำคำสอนพระธรรมคำสอนของพระองค์ไปเผยแผ่ที่เรียกว่าจรถะภิกขเวเนี่ยคือให้เธอจงเที่ยวจาริกไปเพื่อประโยชน์สุขของชนหมู่มากเพื่อประโยชน์สุขของมวลมนุษยชาติและข้อที่สามกลับเป็นเรื่องที่ข้อสุดท้ายกลับเป็นเรื่องที่น่าคิดว่า พุทธองค์ได้พูดถึงว่ามีความแกล้วกล้ามีความกล้าหาญที่จะพิทักษ์ปกป้องคุ้มครองพุทธศาสนาในความหมายที่อาตมาตีความว่าพิทักษ์ปกป้องและคุ้มครองพุทธศาสนาหมายความว่าเมื่อมีคนให้ร้ายพุทธศาสนาเมื่อมีคนกล่าวโจมตีพุทธศาสนากล้าที่จะพูดกล้าที่จะ อธิบายแล้วกล้าที่จะเผชิญหน้ากับความจริงเหล่านี้ไม่ขี้ขลาดทั้งหมดนี้อาตมาจึงจึงตีความรวมว่าคือการพิทักษ์ปกป้องและคุ้มครองพุทธศาสนาอันนี้เป็นพุทธปณิธานส่วนของพระพุทธองค์ทีนี้เมื่อถามถึงปัจจุบันนี้เมื่อเด็กรุ่นใหม่ปฏิเสธศาสนาเนี่ยเราอย่าไปโทษเด็กเพียงฝ่ายเดียวแต่ว่าเราต้องนึกถึงว่าอันนี้เป็นโจทย์ใหญ่แล้วเป็นโจทย์ใหญ่ของคณะสงฆ์แล้วว่าเราจะทำอย่างไรอาตมาคิดว่าคณะสงฆ์จากนี้ไปเนี่ยเราต้องมีความสำคัญอยู่สามด้านใหญ่เรื่องที่หนึ่งคือเรื่องการศึกษา ทำอย่างไรพระสงฆ์และพุทธบริษัทนะทำอย่างไรพระสงฆ์และพุทธบริษัทเนี่ยจึงจะมีโอกาสได้เรียนรู้ทั้งด้านปริยัติและปฏิบัติอย่างมีประสิทธิภาพ ชาวบ้านเขาจัดให้มีการศึกษา ระดับประถมมัธยมมหาวิทยาลัยชาวบ้านเขาจัดให้มีการศึกษาและในนั้นก็จะมีหลักสูตรพระพุทธศาสนาตัวหลักสูตรพุทธศาสนานี่แหละเป็นหน้าที่ของพระสงฆ์ที่จะต้องเข้าไปบริหารจัดการเพื่อให้ประชาชนได้เรียนรู้หลักธรรมทางพุทธศาสนาอันนี้หมายถึงกับพุทธบริษัทส่วนในตัวพระเองแน่นอนว่าเมื่อบวชมาแล้วเนี่ยก็บวชมาเรียนในไตรสิกขาไตรสิกขาคืออะไรคือบทสรุปของมรรคแปดนั่นเองก็เรียนเพื่อเป็นหนทางแห่งการพ้นทุกข์เพื่อเป็นหนทางแห่งการละวางเพื่อเป็นหนทางแห่งการเรียนรู้เอาละไม่ไม่สามารถที่จะไปถึงพระนิพพานได้ทั้งหมดแต่ต้องเรียนรู้เพื่อปล่อยวาง การศึกษาจะต้องดี ดีทั้งในแง่พระสงฆ์เองทุกวันนี้การศึกษาของพระสงฆ์เนี่ยอย่างหนึ่งพระปริยัติธรรมมีพระปริยัติธรรมแผนกธรรมที่เรียกว่านักธรรมตรีโทเอกแผนกบาลีซึ่งมีประโยคหนึ่ง สองถึงปริญญาธรรมเก้าประโยคที่ล้นเกล้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลปัจจุบันท่านทรงได้พระราชปุจฉากับพระมหาเถระผู้ใหญ่ว่าเรียนบาลีอย่างไรที่จะเข้าถึงพระไตรปิฎกได้อย่างแท้จริง เพราะพระไตรปิฎกนั้นเทคของพระไตรปิฎกคือภาษามคธภาษาบาลีคือภาษามคธเรียนอย่างไรจึงจะเป็นกุญแจที่ไปไขสู่การศึกษาพระไตรปิฎกได้อย่างแท้จริงอันนี้ก็สำคัญปริยัติสองอย่างนะฮะคือนักธรรม แล้วก็บาลีนักธรรมนี่ยังรวมถึงธรรมศึกษาของเด็กๆด้วยซึ่งปีหนึ่งมาสอบเป็นจำนวนเยอะมากอันนี้ต้องใส่ใจในคุณ ต้องใส่ใจในคุณภาพนะต้องใส่ใจในคุณภาพเรื่องต่อมาก็คือการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกสามัญซึ่งคณะสงฆ์เพิ่งได้พระราชบัญญัติเป็นพระปริยัติพระพระราชปริยัติธรรมมาเนี่ยตัวปริยัติธรรมแผนกสามัญก็ มีมีเขาเรียกว่าเป็นพระเอกในพรบฉบับนี้ด้วยเณรน้อยที่จบการศึกษามาจากภาคบังคับคือจบป หก มาแล้วมาเรียนหนังสือเนี่ย เขาเป็นลูกเป็นหลานของเรา และคนเหล่านี้หายใจมาแต่ละวันแต่ละวันคือความเติบใหญ่คืออนาคตของพุทธศาสนา และจะให้คุณภาพของคนเหล่านี้ได้อย่างไรต้องคิดเรื่องการศึกษานี้การศึกษาจะเป็นตัวตอบคุณภาพของเขาและคุณภาพนี้จะเป็นตัวตอบอนาคตของพุทธศาสนาจะเป็นตัวตอบความมั่นคงของพุทธศาสนาในวันข้างหน้าอันอันนี้อันนี้เรื่องนึงอีกเรื่องนึงนะฮะนี่นี่คือเรื่องการศึกษารวมทั้งมหาวิทยาลัยสงฆ์ด้วยมหาวิทยาลัยสงฆ์สองแห่งคือมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยและมหาวิทยาลัยมหากุฎราชวิทยาลัยเนี่ยสองแห่งนี้ต้องถือว่าเป็นการจัดการศึกษาของคณะสงฆ์และต้องถือว่าเป็นตัวแทนของคณะสงฆ์ที่จัดการศึกษาแล้วให้การศึกษาพระภิกษุสามเณรและพุทธศาสนิกชนอันนี้ก็ต้องสนับสนุนเพื่อให้การศึกษาส่วนนี้เจริญการศึกษาเจริญเท่าไหร่แปลว่า พุทธบริษัทหรือชาวพุทธมีการศึกษาที่ดีเท่านั้นย่อมมีความหมายถึงความมั่นคงและอนาคตของพุทธศาสนาอย่างที่กล่าวถึง ก็อีกข้ออีกสองข้อท้ายที่พูดถึงนะ คือสิ่งที่เรามาพูดไว้เบื้องต้นว่าเป็นพุทธปณิธานขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือการเผยแผ่พุทธศาสนาอย่าลืมว่า พุทธกาลเนี่ยเมื่อเรียนเรียนมาแล้วฝึกฝนอบรมตัวเองมาแล้วสิ่งสำคัญต้องเผยแผ่พุทธศาสนา ต้องถือเป็นเรื่องสำคัญในการเผยแผ่เมื่อเรียนมาทั้งหมดที่อาตมาพูดถึงว่าปริยัติธรรมแผนกธรรม แผนกธรรมะ แผนกนักธรรมแผนกธรรมศึกษาบาลีสามัญศึกษา มหาวิทยาลัยสงฆ์ทั้งหมดนี้แล้วเรียนมาแล้วทำอย่างไรจึงจะเป็นนักเผยแพร่ ที่รักงานเผยแพร่ที่อุทิศตนเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทุ่มเทเพื่อการเผยแผ่พุทธศาสนาอย่างแท้จริง และทุกวันนี้โลกทุกวันนี้กลับโชคดีโดยซ้ำไปว่าเรามีเทคโนโลยีที่มันเจริญแล้วช่องทางที่เราทำอยู่ปัจจุบันเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น TikTok ไม่ว่าจะเป็นอะไรทั้งหลายทั้งปวงเป็นเพจเป็นอะไรเป็น คลับเป็นอะไรก็ตามทั้งหมดเนี่ยมันล้วนแต่เป็นเส้นทางที่เรียกว่าหูทิพตาทิพทั้งนั้น ในโลกยุคใหม่ เพราะทำอย่างไรจึงจะให้พระสงฆ์แต่ละรูปเนี่ย มีเอกภาพจากแต่ละรูปมารวมกันเป็นเอกภาพและเผยแผ่พุทธศาสนาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตอนนี้การเผยแผ่พุทธศาสนาต้องการเอกภาพและต้องการประสิทธิภาพ อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องคิดร่วมกัน ข้อสุดท้ายที่อาตมาอยากพูดถึงว่ามันจะไปตอบคำถามที่ว่าคนไม่สนใจพระศาสนาเนี่ยข้อสุดท้ายก็คือการออร์แกไนซ์องค์กรอาตมาจึงถือหลักใหญ่อยู่นี้นะว่าหนึ่งการศึกษาต้องดีสองการเผยแพร่ต้องอุทิศตนเพื่อการเผยแผ่พุทธศาสนากับข้อที่สามเนี่ย ข้อที่สามเนี่ย สำคัญคือต้องออกไนองค์กรภายในให้ดีหมายถึงว่าในทางคณะสงฆ์เองวันนี้โลกมันเปลี่ยนแปลงไปโลกมันเป็นพลวัตผู้คนเปลี่ยนแปลงไปวิถีชีวิตเปลี่ยนแปลงไปคำพูดคำจาเปลี่ยนแปลงไป ภาวะจิตใจของผู้คนเปลี่ยนแปลงไป แม้แต่โรคภายในกายเนี่ยมันก็มีโรคใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายมากมายอย่างเช่นโควิดเป็นต้น โรคภายในใจก็ไม่ต่างกัน โรคภายในใจมันเปลี่ยนแปลงมันซับซ้อนหมอทางใจก็คือหมอทางพุทธศาสนาเนี่ยต้องได้รับการศึกษามาอย่างดีหมอทางร่างกายเนี่ยหมอทางร่างกายเนี่ยเขาเรียนทางด้านกายวิภาคเขาเรียนร่างสรีระมาเพื่อไปรักษาทางกายแต่หมอทางใจต้องศึกษาเรียนรู้ ทางพุทธศาสนามาให้ดีแล้วมารักษาทางใจแต่ว่าที่มันจะรับกับองค์กรสมัยใหม่ที่มันโลกเปลี่ยนแปลงสมัยใหม่คือการออกไนองค์กรภายใน ว่าการออกไนองค์กรภายในของเรานี่จะทำอย่างไร เรื่องการศึกษา จะทำอย่างไรเรื่องการเผยแผ่พุทธศาสนาทั้งในประเทศและต่างประเทศจะทำอย่างไรที่เรียกว่าธรรมทูตที่มีอยู่ทั่วทุกมุมของโลกคณะสงฆ์จะใช้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้อย่างไรอันนี้อาตมาคิดว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญถ้าเราทำเหล่านี้ได้ก็แปลว่าคุณภาพของพุทธบริษัทดีคุณภาพของพระสงฆ์ดี ดีในเรื่องการศึกษาทั้งปริยัติและปฏิบัติควบคู่กันไปที่เรียกว่าเรียนด้วยไตรสิกขา เสร็จแล้วคนเหล่านี้ก็มีจิตใจที่จะ อุทิศและเผยแผ่เพื่อพระศาสนามีใจที่เสียสละมุ่งมั่นเพื่อการเผยแผ่พระพุทธศาสนาสุดท้ายจึงนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่าการบริหารการจัดการองค์กรภายในเพื่อรองรับกับโลกสมัยใหม่อันนี้อาตมาคิดว่าจะตอบโจทย์และคำถามอย่างที่ว่านี้ได้